สวัสดีครับ นี่ร้าน Run Alarm นะครับแหมนี่มากับมินิดูคาติ <laughs> ต้องเรียกมินิดูคาตินะครับ ก็เป็นรุ่น Demon นะครับ Demon นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะนิยมมาแต่งเป็นดูคาตินะครับมินิดูคาตินะครับ สวยงามมากนะครับ สวยจริงๆครับ ไปไหนก็มีแต่คนมอง <laughs> นะครับ อันนี้นะครับเจ้าของรถนะครับหล่อไหมครับ ชื่อคุณอะไรครับ แนะนำตัวเลยครับ
คุณต้าครับผม
ชื่อต้านะครับอ่านะครับเพิ่งออกมาเลยคันนี้ทะเบียนยังไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ยังครับ
อ่าให้ดูนิดนึงนะทะเบียนยังไม่ได้นะครับ คุณต้าก็รู้สึกเป็นห่วงนะครับ ว่ารถสวยๆอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะไปเป็นรถของคนอื่นได้นะครับ เพราะว่าขโมยกระโจนมันเยอะเหลือเกินนะครับ ก็เลยเรียกใช้บริการของ Run Alarm นะครับอ่าตัวนี้อยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ เป็นรถที่น่าใช้มากในเมืองนะครับอ่ะมาติดรุ่น two way นะครับ เรามีรีโมท two way แบบนี้ให้ สอง ตัวอยู่ที่ผมตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ที่คุณต้าตัวหนึ่งนะครับแต่ขออนุญาตใช้ในของผมเป็นส่วนเป็นการ test นะครับ ทดสอบนะครับอ่ะเราล็อกนะครับ อันนี้คือล็อกแบบมีเสียงนะครับ เวลาใครมานั่งรถโดนรถเรานะครับ มันก็จะร้องแบบนี้ นะครับนะครับร้องแล้วมาเตือนเราที่รีโมทด้วย อ่าร้องแค่ ห้า วินาทีหยุดแล้วไม่ได้ร้องเยอะนะครับ เป็นการเตือนเฉยๆว่าอย่ามายุ่งกับเรานะครับ แต่ถ้าเขาไม่เชื่อนะครับ ยังโดนรถเราต่อเนื่องนะครับ มันจะร้องยาวเลยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีนะครับ แต่ขออนุญาตไม่ test นะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงดังรบกวนข้างบ้านเขานะครับ อ่า แต่ถ้าเราไปอยู่ในหน่วยงานราชการบางทีอย่างเงี้ย เสียงนี้มันก็รบกวนเขานะครับ เราก็ล็อกในโหมดปิดเสียงก็ได้นะครับ เวลาใครโดนรถมันก็จะไม่มีเสียงแล้ววันนี้มันจะมีแต่ไฟขึ้นเห็นไหมครับ มาแต่เสียงมันจะมาดังเตือนเราที่รีโมทนะครับ ก็คือไปจอดหน่วยงานราชการโรงพยาบาลโรงเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยฮะ ก็ล็อกในโหมดปิดเสียงได้นะครับ ก็จะไม่เป็นการรบกวนเขา แต่ถามว่าปลอดภัยไหม ความปลอดภัยยังมีเหมือนเดิมครับ ก็คือยังป้องกันได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าโดนใครแทงรูกุญแจปุ๊บ มันจะดีดเป็นเสียงให้เอง แล้วก็ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ อันนี้คืออยู่ในโหมดล็อกแบบปิดเสียงอยู่นะครับ เดี๋ยวรบกวนคุณต้าช่วยสตาร์ทรถตัวเองนิดนึงครับ อ่า อ่า ลองกดสตาร์ทเลยครับ โอเค กดปิดปิดกุญแจเลยครับ นะครับ อ่ะ แล้วลองสตาร์ทใหม่ครับ อันนี้ปลดล็อกแล้ว อ่า ติดแล้วนะครับ โอเคครับ ติดเลยครับ เมื่อกี้เราล็อกอยู่ในโหมดปิดเสียงกันใช่ไหมครับ แล้วก็ให้คุณต้า test เองเลยนะครับ สตาร์ทติดไหมครับ
ไม่ติดครับ
ไม่ติดเลยใช่ไหมครับ อย่างนี้กุญแจผีตัวทีต้องกลัวไหมครับ
ไม่ต้องกลัวแล้วครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่านี่เรา test กันในกุญแจของตัวเองเลยนะครับ อ่า อย่างนี้แหละครับ คือในโหมดล็อกปิดเสียงนะครับ ถ้าโดนแทงรูกุญแจเมื่อไหร่นะครับ มันก็ไม่สามารถสตาร์ทได้นั่นเองนะครับ ถ้าเรายังไม่สั่งงานปลดล็อกนะครับ อ่ะ โหมดต่อไปนะครับ เป็นโหมดเอาไว้โชว์ความเท่นะครับ ดูด้านหน้านิดนึงนะครับ เราจะสามารถสั่งให้มันเปิดไฟได้ นี่เห็นไหมครับ เป็นไฟสีฟ้าด้วย โอ้โห สวยเลยนะครับ เด่นมากนะครับ แล้วก็ปิดนี่โชว์นะครับ เอาไว้โชว์นะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ ในกรณีเราเข้าห้างอย่างนี้ครับ เรากดล็อกปุ๊บ ทำธุระเรียบร้อยออกมาหารถไม่เจอครับ เป็นกันเยอะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ออกมาหารถไม่เจอจำไม่ได้ตำแหน่งอยู่ไหนนะครับ กดสี่ครั้งไว้ครับ รถมันจะร้องขึ้นมาอย่างนี้อ่า พอเจอแล้วก็กดสองไปนะครับ ก็คือ หารถนั่นเองครับว่าไอ้รถเราจอดอยู่ไหนนะครับอ่าโอเค แล้วก็รุ่นนี้ยังมีฟังก์ชันพิเศษมอบให้กับลูกค้าเช่นเคยนะครับ แต่ขออนุญาตไม่บอกในส่วนของรายละเอียดนะครับ แต่ได้บอกเจ้าของรถไปเรียบร้อยละอ่ะนี่มาคุยคุณต้านิดหนึ่งสวัสดีครับคุณต้า
สวัสดีครับ
ไม่ทราบคุณต้านี่รู้จัก Run Alarm จากช่องทางไหนมาครับ
ก็จากในยูทูบอะครับก็พยายาม
อืม
search หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการติดสัญญาณขโมยนะครับก็ของ Run Alarm นี่ก็ดูอ่าน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็เรื่องของคุณภาพแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการติดตั้งนะครับอ่างานค่อนข้างละเอียดทีเดียวนะครับ
อืม อ่านะครับก็คุณต้าก็ดูตั้งแต่ขั้นตอนตอนแรกเลยนะครับจนติดตั้งเสร็จเรียบร้อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ก็เป็นที่พอใจนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของตอนท้ายที่บอกว่ามีฟังก์ชันพิเศษมอบให้ฮะตอนนี้ทราบแล้วนะครับคุณต้าก็เป็นหนึ่งในนั้นฮะที่ตอนแรกๆมาถามก่อนเลยมันคืออะไร
ครับ ครับ
นะครับ แต่ตอนนี้ได้ทราบแล้วนะครับ รู้สึกยังไงกับฟังก์ชันนี้ครับ
ก็รู้สึกว่าน่าจะทำให้การขับขี่เนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
อ่านะครับ เป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะครับ ไม่ใช่อะไรครับ เพราะว่าที่เราไม่บอกมันก็คืออยู่ที่ความปลอดภัยของลูกค้านั่นเองนะครับอ่าฮะแล้วตอนท้ายมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ฝากร้าน Run Alarm ด้วยนะครับผม
อ่าขอบคุณมากเลยครับทาง Run Alarm ก็ต้องขอขอบคุณต้ามากนะครับที่ให้เกียรติเลือกใช้บริการของ
ครับ ครับ
Run Alarm นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับกับรุ่นนะครับ Demon นะครับอ่าหนึ่งสองห้านะครับอ่าของค่าย จี พี เอ็กซ์ นะครับอยากหาสัญญาณกันขโมยให้เขานะครับลองติดต่อสอบถามมาได้ที่ Run Alarm นะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เก้า หก ห้า สาม หก นะครับหรือติดต่อผ่านทางไลน์ก็ได้นะครับ add ไอ ดี มาเลยครับพิมพ์คำว่า Run Alarm นะครับภาษาอังกฤษนะครับ R U N Run นะครับที่แปลว่าวิ่งนะครับแล้วก็ A L A R M นั่นเองติดกันเลยนะครับก็ Run Alarm ติดกันเลยนะครับอ่ามันก็จะเด้งหน้าโลโก้เราขึ้นมาเลยนะครับกด add เป็นเพื่อนกันมาได้เลยนะครับนึกถึงสัญญาณการขโมยมอเตอร์ไซค์นะครับนึกถึง Run Alarm ขอบคุณครับ